เนี่ยค่ะท่านผู้ชมก็เป็นต้นมะเขือเทศเชอรี่นะคะ ที่ปลูกไว้ในกระบะยางรถยนต์เนาะตอนนี้ต้นก็เป็นโรคนะคะ ใบก็เป็นโรคแห้งเหี่ยวแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะทำการรื้อเถาเขาออกนะคะรื้อเถารื้อต้นออกเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็เก็บเมื่อกี้นะคะ เป็นมะเขือเทศที่ต้นไม่สมบูรณ์แล้วนะคะ แต่เขาก็ ยังติดลูกเล็กๆนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เนาะเราก็จะทำการรื้อออกนะคะ ก็เก็บลูกสุกๆนะคะ เก็บลูกใหญ่ลูกสุกออกมาแล้วค่ะ ก็เหลือลูกเล็กๆก็จะรื้อทิ้งเลยเนาะไม่ต้องเสียดายนะคะ แล้วก็จะตากดินไว้ค่ะ ไม่รู้ว่าเราจะปลูกอะไรนะคะ เดี๋ยวก็จะเคลียร์แปลงผักนะคะ พยายามรื้อออกเนาะแล้วก็ จะตากดินไว้นะคะ เดี๋ยวรอปลูกตอน เดี๋ยวรอปลูกพืชตอนฝนเริ่มมานะคะ แดดร้อนมากค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงกว่านะคะ ตอนเช้ากับตอนเย็นเราไม่ค่อยมีเวลานะคะ ก็ต้องมาทำ ตอน สิบโมง สิบเอ็ดโมงแบบนี้ค่ะ ถึงจะร้อนหน่อยก็ อดทนเอานะคะ เพราะเราไม่ค่อยมีเวลาตอนช่วงเช้ากับช่วงเย็นเนาะ เป็นเวลาเร่งรีบตลอดอะค่ะ ตรงนี้ก็เป็นแปลงขึ้นช่ายนะคะ ที่ใบเยอะมากนะคะ แล้วก็ตัดแต่งออกให้เหลือแต่ ใบอ่อนๆละ ตอนนี้แปลงก็ดูโล่งนะคะ แล้วก็จะมีผักสลัดนิดหน่อยเนาะ แปลงนี้ก็ทำการรื้อไปแล้วนะคะ เป็นแรดิชค่ะ ก็ถอนออก วันนี้ก็จะมารื้อต้นมะเขือเทศออกนะคะ แล้วก็จะพรวนดินแล้วก็ตากแดด ตากดินนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็รื้อต้นมะเขือเทศออกแล้วนะคะ ก็เหลือเสาไว้นิดนึงเนาะเผื่อเราได้ เอาต้นถั่วฝักยาวนะคะ มาปลูกเนาะ บริเวณนี้เราก็จะปลูกฟักแฟงนะคะ แล้วก็บวบเนาะ เดี๋ยวค่อยทำ ค้างให้ใหม่นะคะ อันนี้ก็ เดี๋ยวปลูกถั่วฝักยาวก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยรื้อทำใหม่ค่ะ